การกลับมาของซุนหงอคง
เด็กๆเอ้ยเด็กๆข้ากลับมาแล้วไต้อ๋องของพระเจ้าเทพบุตรวานอนข้ากลับมาแล้ว
เตรียมพบความสนุกและอภินิหารสุดตระการตา กับวานอนน้อยที่ป่วนสวรรค์และเหล่าเทพจนยุ่งเหยิง
เจ้าลิงตัวนี้มันกำเริบเสบสาร ก่อกวนสวรรค์ละเมิดกฎเกณฑ์ข้า จะให้อภัยอีกไม่ได้แล้ว
โอ้ เฮ้ยลุงลังนะอาจารย์อาจารย์โปรดช่วยสิบไปทีข้าจะคุ้มครองท่านไปชมพูทวีปเองนะ
ร่วมผจญภัยไปกับพวกเขา บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรคและความยากลำบาก สู่ชมพูทวีป ที่แฝงสาระและข้อธรรมะให้ได้ขบคิด ในไซอิ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกา ทางช่อง สาม เอช ดี ช่อง สามสิบสาม